สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านพบกับ PunpunproTheWorldOfficial อีกครั้ง วันนี้ผมจะวิ่งที่โคราชเพื่อไปรับคอมใหม่ใน iHaveCPU นะครับ วันนี้อีกหลายกี่โมงอะ
แค่วันนี้พอ
ครับครับ เพราะวันนี้ผมจะโอเคครับผมจะตัดข้ามไปนู่นถึงร้านเขาเลย โอเคไป วันนี้ผมก็ถึงเรียบร้อยครับร้านนี้ โอเคปะเดี๋ยวเข้าวันนี้ผมก็มาถึงเดี๋ยวนะโอเค ลงขออนุญาตลงแป๊บโอเคไหนครับ ครับโอเคครับมันตรงปกมากครับที่ผมทำโลโก้ไปเนี่ยครับโอ้มีกราฟิกสวยมากเฮ้ยข้างในมันมองยากจังวะ
เดินไปเลย
โอเควันนี้ผมก็เข้าร้านแล้วเดี๋ยวถึงแล้วไอ้เหี้ยโอเคแท้ไอ้ควายนี่ครับนี่คือน้องเลยไอ้ชิวๆไปเนี่ยโอเคครับเนี่ยครับอันนี้คืออยู่ที่ในร้าน iHaveCPU นะวันนี้
มันแอบ
เนี่ยเต็มไปด้วยหกสีสวยมาก
ก็อันนี้เอาไปใช้งานประมาณไหนเอ่ย
ก็เล่นเกม stream นิดหน่อยมันได้ไหม
ยาว
ใช้เริ่มต้นนะก็ไปอัปเกรด
โอเคนะ
ถ้า ดีหน่อยก็มันก็มา
เครื่องอะไรมันจะช็อตไม่ตายเลยแต่อะไรนะครับหน้าไปมีแต่ทางคอมหมดเลยครับผู้ชมตอนนี้เนี่ยของแท้ เนี่ย เมาส์ลื่นมาก อย่าไปแตะเขาเยอะ ผมอยากไม่จะแตะคือโดน โอเคชม ดูสิว่า สไตล์ ครับมีสไตล์จอยหมดนั่นแหละครับ และมีไมค์ แบบอันมาก ตายกดเยอะได้ไหม ได้แต่อย่ากดเยอะล่ะกูกลัวอยู่ เงี้ย
ไปช็อต
ใช่ อันนี้คือมันเป็นตู้ จุดเปิดหนึ่ง
โชว์ในนี้
นี่ไงนี่ไงตัวนี้ ชอบไหมถ้าไม่ชอบก็จะเปลี่ยนให้ทีเดียว ไม่ชอบซัมซุง
ได้
ฟิลิป LG
ต้องรอหน่อยเดี๋ยวผมค่อยจะตัดคลิปเพราะว่ามันนานมากต่อจะแบบเนี้ย ต้องรอหน่อย นี่คือคอมใหม่นะเจอละ สีนี่คือจออ่ะจอโค้ง มาเนี่ยของที่แถมมาเนี่ย ครับได้เข้า สารมาครับ นี่ครับไอ้ครับได้เข้า อะไรครับ เป็น ครับอันนี้คือคีย์บอร์ดเขาแถม แถมเมาส์แถมมา คีย์บอร์ด โอเค จอโค้ง เกมนี้ คอม